ละนันทิ ละนันทิ ละนันทิคือละความเพลิน คือจิตของเรานั้นจะมีความเพลิน ทั้งในสิ่งที่ดีและไม่ดี ทั้งในโลภโกรธและหลง คือถ้าเพลินอยู่นั่นหมายความว่าวิญญาณนั้น แช่อยู่ แช่อยู่มันก็จะไปเรื่อยๆเป็นปัจจุบัน แล้วก็จะทำให้เกิดทุกข์ในที่สุดคือชาติชรามรณะ นี่เราจึงละความเพลินตรงนี้เสีย แล้วเราก็จะไม่ทุกข์ นี่คือหัวข้อเทศวันนี้คือละนันทิ ในพระสูตรพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเอาไว้ว่า สัมมาปัสสังนิพพินตติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะขโย เพราะมีความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโย เพราะมีความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติ เพราะมีความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ นี่คือพระสูตร คือเราฟังแล้วมันก็เข้าใจ แต่มันยังไม่เป็น มันยังทำไม่ได้ การจะละนันทิได้นั้น มันจะต้องมีสติแล้ว สติเราต้องเกิดแล้ว คือมันจะต้องละมันเอง ถ้าเรายังสำรวมระวังระวัยอยู่นี้ มันละไม่ได้ การละนันทิก็คือการละทิ้งความคิดที่ไม่ดี นั่นเองเป็นหลัก แล้วความคิดที่ไม่ดี ส่วนมากคนเราจะเพลินเนี่ยก็คือเพลินกับความคิดที่ไม่ดี อย่างความคิดที่มันมีราคะ กามราคะอย่างเงี้ย เรื่องชายเรื่องหญิงอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเพลินอย่างเงี้ยที่หลวงพ่อยกตัวอย่างคือให้มันชัด เราก็บอกว่าความคิดนี่ไม่ดี ทีนี้ความคิดดีไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นสมมุติ เราสมมุติเอาว่าอันนี้ดีหรือไม่ดี คือมันต้องทิ้งทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งความคิดทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมันต้องทิ้งหมด เพราะว่าต่างก็เป็นคำสมมุติทั้งนั้น อย่างสมมุติว่าเราเป็นคนปล่อยเงินกู้10 ล้านบาท เขาปล่อยกันดอกเบี้ย20% 10% 5% เราบอกโอ้พวกนี้น่าเลือด เราไม่ทำแบบนั้น เราเป็นคนบุญ เราเป็นคนที่มีธรรมะแล้ว เราปล่อย3 บาทก็พอ 3 บาท 10 ล้านเนี่ยเดือนหนึ่งก็จะได้ 300,000 เราก็ มีเงินเดือนแล้ว 300,000 เดือนหนึ่งเนี่ยมีเงินไปปล่อยกู้10 ล้านบาท พอสิ้นเดือนมาเนี่ยเราก็คิดแล้วโอ้ได้กับนายกเท่านี้นางขอเท่านี้ นายคอนายงอเท่านี้เท่านี้ รวมแล้วทั้งหมดเราได้ 300,000ถ้าเราอยากได้สัก3 ล้านเงินเดือนสัก3 ล้าน เราทำไง เราต้องไปหาเงินมาปล่อยกู้ให้ได้สัก100 ล้าน มันไปอย่างนั้นเลยขันธ์ห้า ก็ปรุงแต่งไป อย่างนี้เราบอกว่าความคิดดี เพราะเราคิดทำงานคิดได้เงิน คิดกำลังคิดอยู่เนี่ยได้เท่านั้นได้เท่านี้ พอหามา100 ล้านมันก็ได้เดือนละ3 ล้านเนี่ย ทีนี้ เราบอกว่าความคิดพวกนี้ดีไม่ทิ้ง อย่างเงี้ย คือนี่มันสมมุติว่าอันนี้ดีนี้ไม่ดีเพราะ การสมมุติความเข้าใจของแต่ละคนนั้นก็ไม่เท่ากันเนี่ย อย่างคนนี้ก็บอกว่าความคิดเขาเนี่ยถูกต้อง ความคิดเขานี่ดีคือเขาปล่อยแค่3 บาท เขาไม่ปล่อย5 บาท10 บาท20 บาทมันน่าเลือดไป เนี่ยเขาว่าเขาดีแล้วอย่างเงี้ย คือการละนันทิเนี่ย ถ้า <coughs> จะเห็น ง่ายๆอย่างในพระสูตรเนี่ย ก็ให้ไปเจริญอยู่ในมรรค มรรคสัมมาสังกัปปะ อย่างสัมมาสังกัปปะเนี่ยคือ จะดูความคิด ที่เป็นอกุศลนั่นแหละความคิดอกุศลก็คือความคิดไม่ดีความคิดเป็นบาปนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมเขาก็บอกอย่างเงี้ยให้ละไอ้ตรงนี้ให้ละตรงนี้เรียกว่าละนันทิ ให้ทิ้งความคิดที่เป็นอกุศลเสีย คือสัมมาสังกัปปะเนี่ย สัมมาสังกัปปะนั้นเป็นอย่างไรเล่าสัมมาสังกัปปะประกอบด้วยองค์3มี <coughs> ละ ดำริออกจากกาม ดำริไม่ทำร้ายดำริไม่เบียดเบียน นี่คือสัมมาสังกัปปะดำริก็คือความคิด ทีนี้เรามาเจริญอยู่ในมรรคนี้คือเราทิ้งความคิดที่เป็นอกุศล ความคิดที่ไม่ดีอย่างเดียวเนี่ย เมื่อเราเจริญอยู่ตรงนี้เราก็จะได้มรรคที่2ขึ้นมาก็คือสัมมาทิฏฐิ คือเรามีปัญญาเรามีความเห็นชอบ แล้วในการทำงานอย่างนี้คือในการละความคิดที่ไม่ดีละอกุศลเนี่ย ก็เลยได้สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั้นเป็นอย่างไงเล่า สัมมาทิฏฐิประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่คืออริยสัจนั่นเองสัมมาทิฏฐิ เมื่อ เราเจริญอยู่อย่างนี้เราก็จะได้มรรคที่3ขึ้นมาอีกคือสัมมาวายามะ สัมมาวายามะนั้นเป็นอย่างไรเล่า สัมมาวายามะนั้นประกอบไปด้วย เพียร ระวัง บาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป เพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้น เพียร รักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญตั้งมั่นจนไพบูลย์ นี่คือสัมมาวายามะคือเพียรสี่อย่างนี้ ขณะเดียวกันเราเจริญอยู่เจริญสัมมาสังกัปปะอยู่เราก็ได้มรรค ขึ้นมาอีกมรรคหนึ่งคือมรรคที่สี่สัมมาสติ สัมมาสตินั้นเป็นอย่างไงเล่าสัมมาสติประกอบไปด้วย ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานคือฌานสี่นั่นเอง สัมมาสติเนี่ยคือเปรียบเสมือน นายประตูเมือง คือนายประตูเมืองเนี่ยก็จะเปิดเอาคนที่ดีเนี่ยเข้ามาคนไม่ดีนี่ผลักออกจะมีลักษณะอย่างนั้น คือเอาอกุศลออกนั่นเองเอาความคิดไม่ดีออกเอา ความคิดที่ดีๆเข้ามาคนดีๆเข้ามาคนไม่ดีผลักมันออก อย่างนั้นเนี่ยคือสัมมาสติ ขณะที่เราเจริญอยู่เจริญสัมมาสังกัปปะอยู่เราก็จะได้มรรคตัวที่5ขึ้นมา ก็คือสัมมาสมาธิ เพราะเรามีความตั้งใจมั่นอยู่ตลอดเวลา สัมมาสมาธินั้นเป็นอย่างไงเล่าสัมมาสมาธินั้นประกอบไปด้วย <coughs> สัมมาสมาธินั้นประกอบไปด้วย ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน เมื่อกี้หลวงพ่อพูดสัมมาสตินั้น ผิดคือมันเป็นสัมมาสมาธิในบทนี้ สัมมาสตินั้นประกอบไปด้วย สติปัฏฐานสี่ คือให้มีสติตั้งอยู่ใน ฐานทั้งสี่คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่นะหลวงพ่อจะ ย้อนกลับมาสัมมาสติใหม่เมื่อกี้ไปกล่าวถึงสัมมาสมาธิ หนึ่งให้ตั้งสติอยู่ ในฐานที่หนึ่งคือกายกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สองให้ตั้งสติอยู่ ใน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานคือตั้งดูเวทนา สามให้ตั้งสติอยู่ ในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สี่ให้ตั้งสติอยู่ใน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่คือสัมมาสติ เมื่อเราเจริญสัมมาสังกัปปะอยู่เราก็จะได้มรรคทั้งห้า ขณะเดียวกันเมื่อเราทำงานอยู่อย่างนี้ ก็หมายความว่าเรามีสัมมาอาชีวะที่ชอบแล้ว เมื่อมีสัมมาอาชีวะชอบแล้วก็จะได้หมวดศีล คือสัมมาวายามะ คือสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนี่คือศีล เพราะ ขณะที่เราละความคิดที่ไม่ดีอยู่นั้น วาจาเราก็ จะไม่เปล่งออกมาก็จะเป็นวาจาชอบ การงานนั้นก็ชอบแล้วคือเอาของไม่ดีออกจาก ตัวเราความคิดที่ไม่ดีนะก็คือเลี้ยงชีพชอบ คือการงานชอบที่ทำอยู่นั้น ขณะเดียวกัน สัมมาอาชีวะก็คือเลี้ยงชีพชอบ คือจิตเรานั้นจะสงบจะมีความสุขมีความเยือกเย็น เพราะเราอยู่ใน สัมมาสังกัปปะนั้นก็คือทำให้เราเลี้ยงชีพ เลี้ยงชีวิตเลี้ยงจิตของเรานี่ชอบ นี่มรรคทั้งแปดก็เจริญขึ้นมาอย่างนี้ นี่คือการละนันทิ ก็มาเจริญในมรรคที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ นี่คือในทางปฏิบัติ แต่ในความเป็นจริงที่สู่สนามจริงนั้นน่ะ มันมีอยู่อย่างเดียวคือจะต้องมาปฏิบัติ โดยกาย เดินจงกรมสลับนั่ง โดยใช้กายเนี่ยเดินจงกรมเนี่ยให้มีความรู้สึกตัวอยู่ในการเดิน ไม่ต้องว่าอะไรไม่ต้องดูลมเดินไปเดินมาเฉย ระยะ3 วาหรือ13 ก้าวเดินกลับไปกลับมาเรียกว่าเดินจงกรม ให้มีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา อยู่กับการเคลื่อนไหวของเราตลอดไม่ต้องไปดูอยู่ที่เท้าซ้ายเท้าขวาก้าว คือเหมือนเราฟังครูสอนเลคเชอร์เนี่ย ครูเขาก็จะสอนอยู่หน้าห้องเขาก็จะบอกแล้วก็เราก็จะเขียนตาม คือ หูเราเนี่ยก็ได้ยิน มือเราเนี่ยก็จะจับปากกาจับดินสอเขียน ตาเราก็จะมองไปที่บรรทัดที่เราเขียนให้มันตรง ส่วนใจนั้นเราก็จะเข้าใจคำพูดที่ครูกล่าวหรือครูบอกมาแต่ละคำนั้นเราจะเขียนตรงอย่างนี้ คือ4อย่างเนี่ยเราทำพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยที่เราฟังครูสอนเลคเชอร์นั้นน่ะ ก็เหมือนกันในการเดินจงกรมก็เหมือนกันเพราะนั้นเราไม่ต้องไปเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปแช่อยู่อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเราไปแช่อยู่มันจะเป็นการเพ่งเป็นฌานไป เช่นไปดูที่เท้าเดินซ้ายก้าวขวาก้าวให้รู้ซ้ายก้าวให้รู้อย่างเงี้ยมันเป็นสมาธิ มันเป็นฌานมันไม่ใช่สติ เพราะฉะนั้นสติเนี่ยคือ เราอยู่ในอริบท เดินจงกรมเนี่ยแล้วก็อยู่ในลักษณะสภาวะทั้ง4ที่หลวงพ่อพูดว่าครูสอนเลคเชอร์เนี่ย เราก็จะเห็นความคิดเราเมื่อจิตมันอยู่อย่างนี้ จิตมันก็จะสงบลงสงบลงเราก็จะเห็นความคิดคิดอะไรมาก็จะเห็นอย่างนี้แหละเรียกว่ามีสติคือสตินะคือมันเห็น ความคิดได้เนี่ยสติ อย่างนี้เรียกว่าสติไม่ใช่ว่าระลึกได้ระลึกอันนั้นนี้ได้อันนี้สติของขันธ์ห้าของหมูหมากาไก่คนสัตว์เนี่ยมีเหมือนกัน สติเบื้องต้น แต่สติที่เป็นอริยะเนี่ยคือมันจะต้องเกิดขึ้นมาเองจากการที่สงบแล้วเมื่อกายระงับแล้วเนี่ยจิตย่อมตั้งมั่น จิตตั้งมั่น จึงได้เสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุทั้งหลายนี่คือทำเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติ คือ จิตเราต้องตั้งมั่นก่อนมันสติถึงจะเกิดเมื่อสติเกิดเป็นยังไงล่ะก็คือรู้สึกตัวนั้นรู้สึกตัวก็จะเห็นความคิด วันหนึ่งเนี่ยเราจะคิด ประมาณวันละ 50,000 ครั้ง มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้ทดลอง ว่าคนเนี่ยคิดกี่ครั้งในวันหนึ่งก็ปรากฏว่าออกมา 50,000 ครั้ง เพราะนั้นเนี่ยเราไม่เห็นสักครั้งเลย ที่เราเห็นอยู่นั้นคือกำหนดเอาเช่นการทำงานเนี่ย เรามีสติของขันธ์ห้าเนี่ย กำหนดเราถึงรู้ว่างานนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ต่อเนื่อง การอย่างเงี้ย เนี่ยคือ การมีสมาธิ มีสมาธิในการทำงานมีสติในการทำงานเนี่ย มันมีอยู่แล้วในคนตัดเนี่ยที่ จะรักษาชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย จนไปถึงอายุขัยเนี่ย แต่การละนันทิให้ได้ที่ถูกจริงๆนั้นไม่ใช่ ดังคำที่หลวงพ่อเทศมาอันนั้นมันเป็น คำพูดคำสอนที่เป็นการบัญญัติขึ้นมา แต่สภาวะจริงๆน่ะ มันต้องเกิดขึ้น กับผู้ที่ปฏิบัตินั้นต้องเกิดขึ้นถึงจะเห็น แต่ยังไม่เห็นเราก็ต้อง ปฏิบัติ ถ้าเราไปสุตตะหรือ ไปอ่านไปฟังอยู่เนี่ย มันยากที่เราจะเข้าใจ เหมือนเราไปอ่านประวัติของคนรวย เช่นเจ้าสัวธนิน GCP เนี่ยเขารวยมาก เจ้าสัวเจริญเนี่ยน้ำเมา ทำเกี่ยวกับเหล้าเนี่ยเขารวยมากเบียร์ช้างเบียร์ ลีโอพวกนี้ แล้วก็คัสเบิร์กพวกนี้เหล้าขาว ตาลงข้าวเนี่ย ต่อมาก็เจ้าสัววิกรมกรมดิษฐ์ก็เกี่ยวกับอมตะนคร อย่างนี้คือเขาก็ทำธุรกิจเขามีความสามารถเขาก็รวยทีนี้เขาก็เขียนประวัติเอาไว้ เราก็ไปซื้อหนังสือมาอ่าน อ่านอยู่นั่นแหละอ่านหลายปีอ่านเข้าใจหมดทุกแง่ทุกมุมเลยเขาใช้ชีวิตยังไงเขาทำอะไรยังไงธุรกิจเขาถึงเดินได้ อย่างเงี้ย แต่พอเราไปทำธุรกิจเราทำได้ไหม ไม่ได้ก็เหมือนเดิมก็เป็นเราเหมือนเดิม เป็นเราที่ไม่ประสบความสำเร็จคือยังจนอยู่เหมือนเดิมยังทุกข์อยู่เหมือนเดิม เนี่ยอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปลงมือปฏิบัติ ซ้ำแล้วซ้ำแล้วเนี่ยคือปฏิบัติงานนั่นแหละงานอะไรก็ได้ที่เราจับไปมันก็จะชำนาญไปเรื่อยชำนาญไปเรื่อยมันจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาในการเก็บหอมรอมริบมีธรรมะ มันก็จะเหลือเงินเหลือเงินมันก็จะเป็นปึกเป็นแผ่นขึ้นมาเนี่ย เราต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันถึงจะไปถึงทางรวยได้ เช่นเดียวกันในการปฏิบัติธรรมถ้าเราไปอยู่ในสนามฝึกเนี่ยสนามปฏิบัติธรรมวัดนั้นวัดนี้สำนักนั้นสำนักนี้ปฏิบัติธรรมจัดคนมากๆเนี่ย โอกาสที่เราจะเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นเนี่ยไม่มีเพราะว่ามันเป็นสนามฝึกเราต้องสู่สนามจริงเหมือนพระพุทธเจ้าหนุ่มพระอรหันต์ใน สมัยพุทธกาล อย่างนั้นมันจะใช้ชีวิตจริงๆต้องต่อสู้อย่าง ทุกอย่างเลยมีเท่าไหร่งัดออกมาใช้หมดไม่งั้นชีวิตจะไม่รอดเพราะว่าอันตรายมีรอบด้านนั่นแหละของจริงอยู่ในป่าเราต้องฝึกกับของจริงสลับกันไปเราถึงจะมีโอกาสถึงวิมุตติ ธรรมะวันนี้ขอเอวัง